หนทางแห่งความสงบด้วยการเจริญภาวนา สวัสดีผู้ใฝ่ในธรรม และผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ช่องฟังธรรมสะสมบุญจะพาผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน มาฟังธรรมะบรรยาย หัวข้อ หนทางแห่งความสงบด้วยการเจริญภาวนา เป็นธรรมะบรรยายที่เข้าใจง่าย สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง การเจริญภาวนาเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา เป็นมรดกอันล้ำค่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบและมอบไว้ให้แก่ชาวโลก เพื่อเป็นเครื่องมือนำพาชีวิตให้พ้นจากความทุกข์สู่ความสงบสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ในยุคสมัยปัจจุบันนี้หลายๆ คนต่างเต็มไปด้วยความวุ่นวายสับสน ต้องเผชิญกับความวุ่นวายสับสน ต้องเผชิญกับความกดดัน ความเครียด และปัญหาต่างๆ นานา ทั้งจากการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และสุขภาพ จิตใจของเราจึงถูกรบกวนอยู่ตลอดเวลา เชื่อว่าหลายคนต้องเผชิญปัญหาเหล่านี้ และจิตใจที่ไม่เคยได้รับการฝึกฝนให้สงบ ก็ย่อมขุ่นมัวด้วยอำนาจของกิเลส คือโลภะ โทสะ และโมหะ ทำให้การตัดสินใจและการดำเนินชีวิตผิดพลาด ก่อให้เกิดความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระพุทธองค์ทรงชี้ทางสว่างไว้ว่า ภาวนาคือทางออก คือหนทางในการฝึกฝนและพัฒนาจิตใจของเราให้มีคุณภาพ การเจริญภาวนาคือการพัฒนาจิตใจและปัญญาให้เจริญงอกงามขึ้นจากเดิม ไม่ใช่เพียงการนั่งหลับตาเฉยๆ แต่เป็นการทำงานกับจิตใจของตนเองอย่างแท้จริง การภาวนานั้นแบ่งออกเป็นสองส่วน นั่นคือ สมถภาวนาและวิปัสสนา 1. สมถภาวนา การฝึกจิตให้สงบตั้งมั่น การฝึกให้จดจ่ออยู่กับอารมณ์กรรมฐานเพียงอย่างเดียว ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ ก็จะค่อยๆสงบระงับลง จิตจะเกิดความสงบ มีกำลัง และตั้งมั่นเป็นสมาธิ วิธีการปฏิบัติสมถภาวนาที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญ และเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายคือ อานาปานสติ หรือการมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าและออก ปฏิบัติง่าย เพียงแค่หาที่สงบ หรือในมุมห้องนอนของเรา นั่งในท่าที่สบาย ไม่เกร็ง ปล่อยร่างกายทุกส่วนให้ผ่อนคลาย วางมือไว้บนหน้าตัก กำหนดรู้ลมหายใจ ค่อยๆหลับตาลงอย่างนุ่มนวล แล้วนำความรู้สึกทั้งหมดมาจดจ่ออยู่ที่ปลายจมูก หรือบริเวณริมฝีปากบนที่ลมหายใจกระทบ รับรู้ถึงลมหายใจที่กำลังไหลเข้าและไหลออกตามธรรมชาติ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องควบคุมให้สั้นหรือยาว เพียงแค่รู้ว่า ขณะนี้หายใจเข้า ขณะนี้หายใจออก กำหนดแบบนี้จะช่วยให้เราประคองสติสำหรับผู้เริ่มต้นอาจใช้คำบริกรรมช่วยกำกับ เช่น หายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธ เพื่อป้องกันไม่ให้จิตฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น เมื่อสติเริ่มตั้งมั่นขึ้นคำบริกรรมอาจจะหายไปเอง เหลือเพียงการรับรู้ลมหายใจที่ชัดเจน ให้เราภาวนาไปเรื่อยๆ จิตของเราจะค่อยๆสงบ การเผชิญหน้ากับความวุ่นวายฟุ้งซ่าน เป็นเรื่องธรรมดาในขณะเริ่มปฏิบัติ จิตจะไม่อยู่นิ่ง มันจะคิดไปเรื่องอดีตบ้าง อนาคตบ้าง หรือเรื่องราวต่างๆที่ค้างคาใจ เมื่อใดที่รู้ตัวว่าจิตแวบไปคิดเรื่องอื่น อย่างหงุดหงิดกับตัวเอง แต่ให้รู้ทันด้วยความเมตตา แล้วค่อยๆ ดึงจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างนุ่มนวล ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อจิตเราสงบแล้วดึงกลับมานี่แหละ คือการฝึกสติที่แท้จริง เมื่อผู้ใฝ่ในธรรมปฏิบัติสมถภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จิตจะค่อยๆสงบลง จากหยาบไปสู่ละเอียด จนเกิดเป็นสมาธิในระดับต่างๆ ซึ่งเป็นฐานกำลังที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะนำไปสู่การเจริญปัญญาในขั้นต่อไป 2. วิปัสสนาภาวนา การฝึกจิตให้เกิดปัญญารู้แจ้ง เมื่อจิตของเราสงบและใสสะอาดดีแล้ว ดุจน้ำนิ่งใสที่มองเห็นสิ่งต่างๆใต้พื้นน้ำได้อย่างชัดเจน เราก็จะก้าวเข้าสู่การเจริญวิปัสสนาภาวนา ซึ่งหมายถึงการเห็นแจ้ง การรู้ตามความเป็นจริง วิปัสสนาไม่ใช่การคิด ไม่ใช่การนึกตรึกตรองเพียงแค่นั้น แต่การใช้สติที่มีกำลังมากจากสมาธิ เข้าไปสังเกตและรับรู้สภาวธรรมที่เกิดขึ้นกับกายและใจของเราในขณะปัจจุบัน โดยไม่มีการปรุงแต่ง ไม่ตัดสินว่าดีหรือไม่ดี ชอบหรือไม่ชอบ เพียงแค่รู้และเห็นมันตามที่มันเป็น หลักการปฏิบัติวิปัสสนาที่สำคัญคือ สติปัฏฐาน 4 หรือฐานที่ตั้งแห่งสติ 4 ประการ ได้แก่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การมีสติตามดูกาย คือการใช้สติพิจารณาร่างกายนี้ ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่ตัวตนของเรา เป็นเพียงการประชุมของธาตุดิน น้ำ ลมไฟ เราอาจจะเริ่มต้นจากการสังเกตอิริยาบถต่างๆ เช่น รู้ว่ากำลังเดิน ยืน นั่งหรือนอน หรือกลับมาดูลมหายใจ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของกาย แล้วเห็นว่าลมหายใจนี้ก็ไม่ใช่ของเรา มันเป็นไปตามธรรมชาติ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป พิจารณาเห็นร่างกายนี้มีความไม่สวยงาม มีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการใช้สติเฝ้าดูความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนา ความรู้สึกสบาย ทุกขเวทนา ความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจ หรืออทุกขมสุขเวทนา คือความรู้สึกเฉยเฉยเมื่อมีความสุขเกิดขึ้น ก็ให้รู้ว่าสุขเกิดขึ้น เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น ก็ให้รู้ว่าทุกข์เกิดขึ้น สังเกตดูว่าความรู้สึกเหล่านี้ไม่เที่ยง มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ เพียงชั่วครู่แล้วก็ดับไป เราไม่ใช่ผู้รู้สึก แต่ความรู้สึกเป็นเพียงสภาวะที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการใช้สติเฝ้าดูสภาวะของจิตใจในขณะนั้น เช่น จิตมีราคะ ความอยาก ก็รู้ว่าจิตมีราคะ จิตมีโทสะ ความโกรธ ก็รู้ว่าจิตมีโทสะ จิตฟุ้งซ่าน ก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตสงบเป็นสมาธิ ก็รู้ว่าจิตสงบ การเฝ้าดูเช่นนี้ทำให้เราเห็นว่าจิตไม่ใช่ตัวเรา แต่เป็นเพียงธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวสงบ เดี๋ยวฟุ้งซ่าน เมื่อเราเห็นเช่นนี้บ่อยๆ เราจะคลายความยึดมั่นถือมั่นว่า นี่คือใจของเรา
ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การมีสติตามดูธรรม คือการใช้สติพิจารณา สภาวธรรม หรือความจริงตามธรรมชาติที่ปรากฏในจิตใจ เช่น การพิจารณา นิวรณ์ห้าที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และจะดับไปได้อย่างไร หรือการพิจารณาขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ ว่าล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา หัวใจของวิปัสสนาคือการเห็นไตรลักษณ์ เมื่อเราเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างต่อเนื่อง ปัญญาก็จะเกิดขึ้น ปัญญาที่ว่านี้คือการเห็นสภาวะธรรมทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นกาย เวทนา จิต หรือธรรม ว่าล้วนตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรคงที่ถาวร แม้กระทั่ง ลมหายใจ ร่างกาย ความรู้สึก ความคิด ล้วนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ทุกขัง ความเป็นทุกข์ ทุกสิ่งที่ไม่เที่ยง ย่อมทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ถูกบีบคั้นให้เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่มันไม่เที่ยง จึงนำมาซึ่งความทุกข์ อนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ไม่มีสิ่งใดเลยที่มีตัวตนที่แท้จริง เป็นแก่นสารให้เรายึดถือได้ว่าเป็นเราหรือของเรา ทุกอย่างเป็นเพียงกระแสของเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นและดับไป เมื่อปัญญาเห็นแจ้งในไตรลักษณ์อย่างชัดเจนครั้งแล้วครั้งเล่า จิตจะค่อยๆ คลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง คลายจากความรัก ความชัง ความหลง เมื่อความยึดมั่นลดลง ความทุกข์ในใจก็ย่อมลดลงตามไปด้วย จิตจะเข้าถึงความสงบเย็น อิสระ และเป็นสุขอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการภาวนา อานิสงส์และข้อคิดในการเจริญภาวนา ท่านผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย การเจริญภาวนานั้นไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อน ไม่ใช่เรื่องสำหรับพระหรือผู้ปลีกวิเวกเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถนำมาปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องรอให้มีเวลาว่างมากๆ เพียงแค่เริ่มต้นวันละ 5 นาที 10 นาที ก่อนหลับนอน หรือหลังจากที่เราตื่นตอนเช้า ก่อนที่เราจะออกไปเผชิญกับเหตุการณ์ของวันใหม่ ให้เราฝึกอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตได้แล้ว
เราสามารถภาวนาได้ในทุกอิริยาบถ ไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาภาวนาในห้องเท่านั้น ขณะเดินก็มีสติรู้การก้าวเท้า ขณะล้างจานก็มีสติรู้สัมผัสของน้ำและฟองสบู่ ขณะรับประทานอาหารก็มีสติรู้รสชาติและการเคี้ยว การฝึกให้จิตจดจ่อกับสิ่งที่เราทำเช่นนี้ จะทำให้สติของเราแข็งแรงขึ้น และทำให้ชีวิตประจำวันกลายเป็นการปฏิบัติธรรม การภาวนาเช่นนี้ แน่นอนว่าหนทางนี้ย่อมมีอุปสรรคบ้าง ทั้งความขี้เกียจ ความง่วง ความฟุ้งซ่าน และความท้อแท้ ขอให้ผู้ใฝ่ในธรรมอดทน และมีเมตตาต่อตนเองมากๆ มองว่าอุปสรรคเหล่านั้นคือแบบฝึกหัดที่เข้ามาท้าทายให้สติและปัญญาของเราแข็งแรงขึ้น ท้ายที่สุดนี้ช่องฟังธรรมสะสมบุญ ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกท่าน ที่ตั้งใจมาฟังธรรมบรรยายในวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายได้นำเอาหลักการแห่งการเจริญภาวนาในครั้งนี้ ทั้งสมถะและวิปัสสนาไปลองฝึกฝนปฏิบัติ เพื่อสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในใจของตนเอง อันจะเป็นประทีปส่องนำทางชีวิต ให้ก้าวเดินไปบนหนทางที่ถูกต้องดีงาม และพบกับความสุขสงบที่แท้จริง ทั้งในปัจจุบันชาติ และเป็นบารมีธรรมสืบต่อไปในภายภาคหน้า ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่านได้บำเพ็ญมาแล้วนั้น จงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำให้ทุกท่าน มีความเจริญในธรรม ประสบแต่ความสุขความสงบ ปราศจากทุกโศกโรคภัย และมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป จนสามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ในที่สุด โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ